ครับผมวิถีชาวบ้านนะดู เอา อ่า
อันนี้หมอก้อน นำอุ่นตังไว้
น้ำอุ่นตังนะตังได้เอาน้ำลาตังได้
อืม
เดี๋ยวจะกินน้ำลาน
น้ำลายเนี่ย
มีเหรอใหม่วะ
ตังแล้วเหรออยู่หัน
ตังแล้ววะ
เออ
ใหม่วะ
เอออยู่หมอทัดนั่นน่ะ
มาทานะ
อ่า
ยาลาเขารู้ยาลา ยาลามีไหน
ดาราก็อยู่หันนี่
อยู่หันน่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ไม่ไม่ ไม่ไม่
แม่แม่หูต้องลุกต้องลุกอยู่ไว้นั่งไว้นั่งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอนอยู่เนาะ
อืม
โอเค
อันนี้ไม่เจอ
อันนี้มิเตอร์อ่ะ
อันนี้มันตังแล้วตังแล้วเหรอ
อ่า ไปยังเดี๋ยวเดี๋ยวไปยังครับผมนะมา
น้ำลาก็
อ่าผมมาบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งมาเยี่ยม
ลาก็อยู่หัน
อ๋อ นะมาดูวิถี แบบชนเผ่าพื้นบ้านเขานะผม เคยมา เดี๋ยวเอาเอา เอาหวานมาเอาถ้วยมาใส่นี่ได้เอาถ้วยอะถ้วยอะ เอาใส่นี่ได้ เอาเอามาอัน โอ้นี่เนาะ <coughs> อันใหญ่ลานี่เนี่ยเนาะ
อืมล่ะล่ะ
อ๋อเอาใบชาที่เขาเก็บนะ
โอ้ตักล่ะ
ดู อ่าบ้านชนเผ่าชาวดอยนะผม ดูวิธีแม่อุ้ยเขา ก็มีลูกหลานลูกหลานเขาก็ไปปาดยางแม่อุ้ยอยู่บ้านคนเดียวผมว่าบางทีก็มาเยี่ยมเขาแล้วก็ซื้อของกินที่ชอบมานะผม สภาพบ้านเรือนของเขา น้ำปลาผอง ถุงปลา ใบชา หอม ครับผม หมู่บ้านชนเผ่าชาวรั่วที่ผมพูด ผมเคยพูดคุยนะผม ซื้อของกินมาฝากแม่แม่เฒ่าแม่อุ้ยเขาอะ ดู ดูวิธี อ่าตอนนี้ด้านนอกนะมันมืดฝนฝนตกครับผม ขาสายขาเขา อ่าพังแหลมีพังแหลนะ เดินชานของเขา วิถีชาวดอยนะผมชาวรั่วตรงนี้อ่ารั่วตรงนี้นี่ดังเดิมจากที่ไหนอะไรยังไงผมก็พยายาม หาอยู่หลายครั้งอยู่นะ ย่างแขวย่างขา ไม่เท่าไม่อุ้ยเขาเลยอยู่บ้าน ตาก็ตาฝ้าตาฟางนะแล้วก็พอดีผมมาก็จะมาเยี่ยมท่านบ่อยแล้วก็เอาของเล็กกิ๊กจ๊อกมาให้ท่าน อืม เดี๋ยว ซื้อขนมมาให้มาให้มาให้เขานะผมของกินเล่นนะ วิถีชาวบ้านชาวดอย แต่ลูกชายเขาเจ้าของบ้านนี้ไปปัดไปไปไปเข้าป่าไปไปไปกรีดยางเก็บยางอะไรประมาณนั้นยังไม่กลับมา วิถีชนเผ่าชาวลัวะชาวดอยนี่ผมผมมาก็จะมาเยี่ยมเขาอยู่บ่อยๆนะผม เมืองยอง อยู่เตาไฟโบราณโบราณ เนี่ยเขาจะแบบพิธีของชาวบ้านเขาแบบนี้นะผม ความเหมือนมีความแตกต่าง ตอนนี้แม่เฒ่าแม่อุ้ยกำลังหาถ้วยหาชามนะจะใส่ขนมของกินที่ผมซื้อมาฝากเขานะ ครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งนิดๆหน่อยๆนะผมพามาชมนะผมที่กำลัง ทางเมืองยองเมืองยองวิถีชาวบ้านวิถีท้องถิ่นเขา กลุ่มชาวลัวะเมืองยองนะผม ครับได้ดูเรื่องราวอย่างอื่นต่อนะ